สิ่งที่คนปลูกโกโก้ต้องรีบทำในตอนนี้คือ ประกาศให้โลกรู้หรือใครๆรู้ว่าเราปลูก โกโก้นะครับ ต้องเป็นข่าวดีแน่ๆนะครับถ้ามาพูดเช่นนี้นะครับวันนี้ เราจะมาพูดเรื่องนี้กันนะครับเพราะว่าจากจากที่ผมห่างหายไปพอสมควรอยู่ประมาณก็ไม่นานครับไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงสองสัปดาห์นะครับเพราะอะไรได้รับข่าวดีแล้วก็รีบเตรียมงานอยู่นะครับตอนนี้ ก็เลยต้องรีบมาบอก คนปลูกโกโก้ในประเทศไทยทุกท่านครับว่าวันนี้ท่านต้องรีบแล้วล่ะครับต้องรีบครับต้องรีบประกาศให้โลกรู้ครับประกาศให้ใครๆรู้ว่าเราปลูกโกโก้ครับ ทำไมต้องประกาศครับเพราะถ้าท่านไม่บอกใครเขาก็ไม่รู้ถ้าท่านต้องการขายถ้าท่านต้องการเข้าสู่ตลาดให้ใครวิ่งเข้ามาหาท่าน อย่างแรกที่ต้องต้องทำก็คือ บอกให้ใครๆรู้ว่าท่านปลูกโกโก้ครับ เรามีโครงข่ายโกโก้อยู่ทั่วประเทศในตอนนี้ในการทำงานนะครับ ก่อนปีใหม่นะครับหรือหลังปีใหม่ผมตอกย้ำอยู่ตลอดว่าอย่าตัดโกโก้ทิ้งอย่าตัดโกโก้ทิ้งนะครับเพราะตอนนี้ เรามีสัญญาณมาตั้งแต่ตอนนั้นเราว่ามีตลาดมาแน่นอนหลังจากที่โควิด ส่างซาหรือหายแล้วก็เจือจางไปนะครับตอนนี้ตลาดมาแล้วครับตลาดมาบอกเราว่าความต้องการในประเทศเยอะมากความต้องการโกโก้เยอะมากจนกลัวว่า โกโก้จะไม่พอขายนะครับอันนี้จะพูดเฉพาะในประเทศนะครับยังไม่พูดถึงต่างประเทศและตลาดบอกว่าโกโก้ประเทศไทยเราไม่ควร อยู่ในอุตสาหกรรม ระดับอุตสาหกรรมโกโก้ประเทศไทยต้องเป็นพรีเมียมเท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องทุกท่านครับที่ปลูกโกโก้ครับและใครกำลังคิดจะปลูกโกโก้ครับวันนี้ ผมในนามตู่เอ็นธรรมทำโกโก้ซึ่งเป็นคู่ที่อยู่คู่กับก้นโกโก้มาประมาณปีที่หกแล้วนะครับอยากมาบอกทุกท่านว่าให้บอกข่าวนี้ไปถึงผู้ที่พี่น้องที่ปลูกโกโก้ครับวันนี้ให้ออกมาบอกให้โลกรู้ครับว่าเราปลูกโกโก้ที่ไหน ย้ำนะครับปลูกโกโก้ที่ไหนปลูกจำนวนเท่าไหร่อายุต้นเท่าไหร่และทิ้งเบอร์โทรไว้ครับ ถ้าท่านทำไม่เป็นให้ลูกหลานทำ นะครับใครที่ กำลังคิดจะปลูกอยู่นะครับตอนนี้นะครับ ให้ไปดู ต้นที่อยู่ใกล้บ้านสวนที่อยู่ใกล้บ้านครับแล้วนำความรู้ตรงนั้นนะครับไปพัฒนาและวางแผนก่อนจะปลูกนะครับให้ไปศึกษาปัญหาและอุปสรรคครับตอนนี้มีคนปลูกโกโก้อยู่ทั่วประเทศไทยนะครับเพราะนั้นมีสิ่งที่ให้ท่านเรียนรู้ก่อนตัดสินใจได้เลยนะครับ เรามีโครงข่ายที่จะวิ่งเข้าไปหาทุกท่านเมื่อท่านประกาศครับเพราะตอนนี้นะครับผมเชื่อมโยงไปทั้งหมดโครงข่ายไม่ใช่ตัวผมคนเดียวนะครับคนที่ทำโกโก้ทั้งประเทศอยู่เนี่ยนะครับจะแบ่งหน้าที่กันทำครับแล้วจะวิ่งเข้าไปหาท่านเพื่อแนะนำบอกสิ่งดีๆรับซื้อแปรรูปและก็นำจำหน่ายครับเราต้องช่วยกันครับ ตอนนี้สิ่งที่เรากลัวคือโกโก้ไม่พอขายไม่ใช่ล้นตลาดนะครับพ่อค้าคนกลางก็จะน้อยลงบริษัทส่งเสริมที่ไม่จริงใจก็จะหายไปเหลือแต่คนจริงใจวิ่งกันไปหาท่านนะครับและช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันอย่างจริงใจนั่นคือวงการโกโก้ประเทศไทยจะเป็นเช่นนั้นในอนาคตต่อไปนะครับ ต้องบอกอย่างนี้อย่างตื่นเต้นอันนี้ยังตื่นเต้นเนี่ยครับกำลังเรียงลำดับนะครับไม่มี สไตล์ผมคือไม่มีเอ่อเขียนสคริปต์ล่วงหน้าครับพูดมาจากใจทั้งหมดนะครับถ้าใครติดตามงานผมเพราะฉะนั้น ผมตื่นเต้น ขนาดไหน <laughs> นะฮะอันนี้ยังตื่นเต้นนะตื่นแต่เช้ามาแล้วเพื่อวิ่งมาทำคลิปตรงนี้เพื่อสื่อสารให้ทุกท่านครับอย่าอย่าลืมครับย้ำนะครับลงในคอมเมนต์ที่เห็นคลิปนี้นะครับคอมเมนต์ทั้งหมดเลยครับประกาศเลยครับแล้วก็โพสต์ส่วนตัวในกลุ่มผู้ปลูกโกโก้ทุกที่ก็ได้ครับประกาศครับเพราะจะมีโครงข่ายโกโก้ติดต่อหาท่านแน่นอนประกาศย้ำครับ ให้รู้ว่าท่านปลูกโกโก้ที่ไหน จำนวนเท่าไหร่ เอ่อ อายุต้นเท่าไหร่นะครับเบอร์โทรยิ่งละเอียดยิ่งชัดเจน เพื่อให้เขาเข้าหาท่านให้ได้นะครับให้ติดต่อหาท่านให้ได้อย่าลืมนะครับอย่าลืมเรื่องนี้สำคัญมากๆนะครับเพราะผมจะเชื่อมโยงนะครับและทุกคนในวงการโกโก้โครงข่ายโกโก้จะรีบเข้าไปหาท่านและช่วยช่วยกันพัฒนาโกโก้ประเทศไทยให้อยู่ในเวทีโลกอย่างสง่าและสวยงามและยั่งยืนสู่ลูกสู่หลานต่อไปครับอย่าลืมนะครับ ทำตามครับติดต่อผมได้ครับศูนย์ หก ห้า สอง ห้า สี่ ห้า เก้า สี่ หก ศูนย์ หก ห้า สอง ห้า สี่ ห้า เก้า สี่ หก ผมทำครับผมตู่เอ็นทำทำโกโก้บ้านหลังนี้ก็คือตู่เอ็นทำทำโกโก้ซึ่งต่อไปจะเป็นวิสาหกิจชุมชนตู่เอ็นทำทำโกโก้นะครับติดตามกันต่อไปครับมีข่าวดีๆจะรีบแจ้งครับ